ดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับอยู่กับผมครับ ก้องภพ คุณชื่น เราจะมาทำการเล่นเกมเครื่องบินรบนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเล่นเป็นฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ และผมก็จะมาทำการซื้อเครื่องบิน แต่ซื้อเครื่องบินแต่ไม่มีตังค์ งั้นก็รอไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องบินลำนี้ก็ได้ take off เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็จะซื้อเครื่องบินไปตามนะครับ ผมจะทำการพลีชีพ ต่อไปก็ได้เวลาไต่ความเร็วครับ ผมรู้สึกว่าผมนั้นกำลังจะเจอเรือข้าศึกแล้วครับ โอเคครับ จะทำการพลีชีพไปเลยเพื่อน นี่ฮะ ตอนนี้กำลังยิงข้าศึกอยู่ พยายามสาดกระสุนให้มันโดน โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ตกไปแล้วครับ เป็นเรืออเมริกาด้วย โอเคครับ ปฏิบัติการพลีชีพได้ ไต่ความเร็วสูง ยโยเฮกะ บันไซ ว้าว ดูนี่สิซาร่า ว้าว ดูสิ่งที่เธอทำสิ ว้าว รู้สึกว่าการพลีชีพครั้งนี้น่าจะทำได้ดีนะครับ ทั้งระเบิดสามลูก ครับ ตอนนี้เหมือนจะเจอเป้าหมายแล้วครับ และเราก็จะทำการขับเครื่องบินไปนะครับ แล้วผมก็จะเก็บตังค์เพื่อซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกัน ตอนนี้ครับเจอเรือ เฮ้ย เครื่อง สองสาม สองลำ สี่ลำ โอ้ ตอนนี้ครับ นักบินเรากำลังจะเสียเปรียบ เครื่องบินฝ่ายศัตรูได้ทำการตกเป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็โดนยิงตายไปเรียบร้อยนะครับ และผมก็ต้องทำอะไร ก็ต้องสู้เพื่อชาติสิ ครั้งนี้ฮะ ผมรู้สึกว่าผมต้อง โอเค ประจำการ คุณต่อต้านอากาศยาน ประจำการ ไม่ตกสิวะ ไม่ตกเฮ้ย ตกเรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการประจำป้อมปืน รู้สึกว่าตอนนี้มันมาเยอะสาดจะ ใจดิ่งนะครับรออะไร โอ้โหประจันหน้าครับไม่รอด ไม่รอดโอเคครับไม่รอดนะครับ หลังข้างบน แล้วญี่ปุ่นไม่ต้องยิงก็ได้เจอลำนี้แล้ว เย้ตกแล้วครับ วันนี้ญี่ปุ่นกำลังจะ เสียเปรียบนะครับอเมริกาก็กำลังจะเสียเปรียบ เจอแล้ว พยายามยิงคุ้มกันนะ โอ้ไม่ตายเฮ้ย โอเคครับตายเรียบร้อย เดี๋ยวเช็คดูก่อน ตอนนี้เรามีอยู่4นะครับ เก็บให้ครบ16ดีกว่า เย้มันจะดิ่งเลยทุกคนครับมันจะดิ่งแล้วครับ ไม่ เอ้ยมันจะดิ่งมันตกเรียบร้อย ตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินมันกำลังจะพัง ผมต้อง มันต้องจมเอื้อนปีชีพ ตอนนี้ครับเรือบรรทุกเครื่องบินมันทำจำเรียบเลยเย้รู้สึกดีใจกันเลย แต่ไม่รู้สิครับก็ต้องสู้แล้วนะครับโอ้มี ไอชายกระโดดดึงโอ้เรือบรรทุกเครื่องบิน เดี๋ยว เอ้มันยก เออ มันยกคนขึ้นโอ้โห เจอเรือข้าศึกไอ้เครื่องบินข้าศึกดิ เอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยอย่า โอ้ตกเรียบร้อย ผมต้อง ไปแล้ว ลาก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเย้ ไม่ไหวแล้ว โอ้เพื่อนนายอาสาไหม ขอคิดแป๊บนะเพื่อน ได้เพื่อน เราจะอาสา เพื่อน เย้ ไป บันไซ ตอนนี้ผมได้ทำการพลีชีพจนเรือมันใกล้จมเรียบร้อยนะครับ โอเค ยังไงก็ต้องพลิกเป็นฝ่ายชนะให้ได้ ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ฮะ ตายก็คือตาย โอ้ ประจำการ โอ้ ไม่ ผมต้องขึ้นเรือใครสักคนแล้วแหละ ผมต้องขึ้นเรือ ต้องขึ้นแล้วแหละครับ ตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ นอกจากการขึ้นเรือ ผมจะเป็นคนขับมิสไซล์เองนะครับ เราจะขับมิสไซล์ ไป โอ้ ไม่ออกเรือให้ โอ้ มันไม่ยอมออกเรือวะ เอ๊ะ มันไม่ยอมออกเรือ ไม่รู้สิ ผมจะขึ้นเรือไอ้นี่ก่อน ผมต้องขึ้นให้ได้ อย่าเพิ่งออก เพื่อน อย่าเพิ่ง ไม่ ไม่ ไปเลย อ้าว ไม่ใช่ อ้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้ผมกำลังจะแพ้ ช่วยด้วย โอ้ ไม่รู้สิ โอเค ประจำ โอเค ไป โอเค โอ้ เจอกันครับพี่น้อง ต้องตายนะไอ้พวกชนะอีมิดเวย์ เฮ้ย ไอ้พวกนรก ลงมาเถอะ ไม่ตายวะ ไม่ตาย ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังประจำเรือ ตอนนี้ก็ต้องยิงไล่ให้มันไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เริ่ม โอ้ เครื่องญี่ปุ่น เฮ้ย อย่าพลีชีพ เอ้า มันจอดเรือทำไมอะ ยิง ยิง ไม่ โอเค ตกเรียบร้อย โอ้ ญี่ปุ่น นั่น อ้าว ตกเรียบร้อย ตอนนี้มันตกแล้ว อะไรเกตาย เควีโก โอเคครับ ประจำ โอเค เราว่าผมต้องแพ้สงครามนะครับ นับวันก็ต้องแพ้แล้ว โอ้ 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 ไม่ โอ้ มันไปแล้ว ขอบใจ